งั้นหมอมาพูดถึงการป้องกันให้ฟังเลย ว่าเราจะป้องกันไม่อยากให้พ่อแม่เราเป็นสมองเสื่อมในอนาคตนะหรือตัวเราไม่อยากเป็นทำอะไรบ้างคะ ข้อที่1คือนอนให้พอ นอนนี่สำคัญมาก ช่วงที่คุณนอนนี่คือเป็นการดีท็อกซ์เซลล์สมองเลยนะ นอนให้พอนอนให้ได้คุณภาพ อย่านอนดึกเขาบอก2อย่างเลยนอนดีกับกินอาหารบำรุงสมอง คุณจะอายุยืนมาก ข้อที่2ก็คือรักษาโรคประจำตัวที่เป็นอยู่ ถ้าเป็นเบาหวานความดันไขมันโรคภูมิทำร้ายตัวเองโรคไทรอยด์ฮอร์โมนรวนไปหมด รักษาพวกนั้นค่ะ เพราะว่าก็คือมีการอักเสบโรคต่างๆนั้นเบาหวานความดันไขมันเลือดก็ไปเลี้ยงสมองน้อยฮอร์โมนต่างๆรวนสมองมีปัญหาหมดค่ะ ข้อที่3คือไม่เครียด มีเรื่องอะไรกระทบกระเทือนมาเดี๋ยวมันก็ผ่านไป ปล่อยมันไปชีวิตฉันดึงจิตกลับมาเรื่องนั้นเดี๋ยวมันก็ผ่านไปไม่เครียดค่ะ ความเครียดกระตุ้นการอักเสบของเซลล์สมองมาก ข้อที่4ออกกำลังกาย อันนี้สำคัญมากการออกกำลังกายมีทั้งร่างออกกำลังกายของร่างกายกับออกกำลังกายสมองนะออกกำลังกายร่างกายคืออะไรคะไปละเดินออกกำลังกายเดินลู่วิ่งขี่จักรยาน แต่ออกกำลังกายสมองก็สำคัญค่ะ คืออย่าหยุดคิดฝึกคิดฝึกวิเคราะห์เล่นหมากรุกหมากฮอตข้อที่5คือดื่มน้ำเยอะๆเลือดจะไหลเวียนดีเซลล์ทุกเซลล์ประกอบด้วยน้ำเราเนี่ยอยู่ในเซลล์ทุกเซลล์สัก 70-80% นะเซลล์สมองก็เป็น1เซลล์นะคะ มีน้ำเป็นองค์ประกอบเลือดจะไหลเวียนไปสมองได้ดีขึ้นดื่มน้ำเยอะๆค่ะ ข้อที่6คือทำ IF อันนี้มีการศึกษาชัดเจนมากเลยค่ะ คนสมองเสื่อมมาปุ๊บลองใช้พลังงานจากคีโตพอคุณทำ IF เนี่ยร่างกายคุณไม่ได้ทานอาหาร แต่ร่างกายคุณยังต้องใช้พลังงาน พลังงานที่เอามาใช้เป็นพลังงานจากไขมัน เป็นพลังงานคีโตน เป็นพลังงานสะอาด ข้อที่7คือเรื่องอาหาร ซึ่งคนจะมาหมกมุ่นว่ากินอาหารอะไรคะไม่ให้สมองเสื่อม อันนั้นก็เป็นอีกจุดหนึ่งซึ่งเราสำคัญค่ะ เพราะเรากินอาหารเข้าไป3มื้อต่อวัน อาหารที่เข้าไปมันเป็นเลือดของเรา เลือดเราเซลล์เราเกิดตายเกิดตายทุกวันได้อาหารพวกนั้นแหละเข้าไปสร้างเซลล์ใหม่ งั้นคุณเป็นโรคอะไรต่างๆใช้อาหารช่วย แต่ต้องมีพฤติกรรมอื่นด้วย ไม่เครียดนอนให้พอออกกำลังกายให้ดีดื่มน้ำเยอะๆ สมองเสื่อมว่ามีการดูแลยังไงบ้าง แล้วก็ถ้าสนใจผลิตภัณฑ์ของหมอก็ติดต่อน้องแอดมินนะคะ แต่ถ้าหาอาหารธรรมชาติได้ก็ทานได้เลยค่ะ